โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่ช่อง Bible Channel เนาะเรามาจะมาเล่นเกม Evil Nun กันต่อเนาะเนี่ย Evil Nun ตรงเนี้ย แอปอื่นไม่ต้องสนไม่ต้องสนใจแม่งแล้วเอาเกมแม่ชีนี่แหละ เออ หลังจากเราเข้าไปในแอปนี้แล้วกดเข้าไปคำว่าเล่นเนาะ โอเค ทุกคนให้ผมเล่นโหมดง่ายหรือโหมดปกติ อัปเดตเกมเหรอ เดี๋ยวอย่ามานั่นก่อน แบบนี้แล้วกัน โหมดปกติเอาโหมดปกติแหละถูกแล้ว มันจะเป็นอัปเดตก็ได้มั้ง ไอ้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครไอ้รูปขีดแดงมาได้ยังไงไม่รู้ มา ไม่จำเป็นต้องอัปเดตก็ได้ อันนี้เราจะต้องรีบเดินรีบไปเลยเพราะว่ามัน หมดปกติเนี่ยมันไม่ใช่หมดเหมือนหมดง่ายนะคือ ทำอะไรก็ของตกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องรีบเข้าไป ไม่งั้นแม่ชีมันจะรีบ มันเดินมาเร็วมาก คิดดูสิ ขนาดก้าวมันไปนะ ก้าวแรงๆเลยมึง โอ้โห แบบนี้มึงก็เปิดด้วยเหรอ แบบนี้มึงก็ทำได้ด้วยเหรอ แบบนี้มึงทำได้ด้วยเหรอ แบบนี้แบบนี้มึงทำด้วยเหรอ อืม โอ้โหมึงไม่สนกูอีก นี่มึงเปิดกูจะรีบ โอ้โหมึง นี่เนี่ย โอเค แบบนั่นแหละกูชอบ เออมึงรีบขานมึงก็ดีไป อ่ะรีบเดินรีบเดิน ต้องรีบเดินหน่อย เราก็ของโลกสวย ย สะดุ้งกูกุ้งเต้นเลย โอ้ยมึงอย่าโฆษณาทุกคนผมสะดุ้งเลยอ่ะโอ้โห แบบนี้แม่ชีมึงเอาเปรียบกูเกินไปแล้วมั้ง มึงทำไมมึงได้ยินว่ากูก็ทำมือให้เงียบอยู่แล้วอีเวนเอ้ย มา ขอใช้ยืมกลเม็ดของ พี่เพชรช่วยหน่อยครับ โอเคเปิดมาทางนี้ นี่ก็รีบล่อมันมา ไหนมึง จะไปทางไหน โอ้โห แบบนี้มึงต้องไปทางไหน อือหือกล้าปิดหน้าสิกู เหรอเชียวเหรอมึง มึงกล้าปิดหน้าสิกูเชียวเหรอ โอ้โหมึงรีบ ออกมาได้แล้ว โอเค ให้รีบเดินเลย รีบเดินก่อนที่มันจะมา ถือฟิวอยู่ดีๆ ก็ดันมาซะงั้น โอ้โห สุดความเร็วเลยแม่งเอ้ย เออมึงได้ยินเสียงมึงก็ดีไป เร็วๆนั่นแหละมึงมาเลยกูใส่รองเท้าวิ่งเร็วกูก็วิ่งเร็วเว้ย อือหือ มึงกล้าขนาดนี้เชียวเหรอ อุ้ยอุ้ย เป็นใครไม่ตื่นเต้นก็มึงกูน่าก็น่าคารวะอยู่ มันก็น่าคารวะอยู่หรอก น่าคารวะคนที่เก่ง เออน่าคารวะมาก เฮ้ย แฉลงตอนนี้ก็อยู่อยู่ด้านบนจริงๆด้วย โอ้โหมึงมาเร็วจังวะ โอ้โหกูกูแทบวิ่งไม่ทัน โอ้โหตอนนี้ หยิบรองเท้ามา อุ้ยไปไปไปได้นะอุ้ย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  ติดบั๊กติดเอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยเอ้ย แสดงว่าถ่ายวิดีโอมากเกินไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่สิ พื้นที่มันเยอะต่างหาก เยอะเกินไปต่างหาก พยายามลบที่เราวิดีโอที่เราโหลดเสร็จแล้วก็รีบ ออกไปเฮ้ย เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ <laughs> แกไม่ได้สำเร็จเพราะกูหรอก แกต่างหากที่ตาย <laughs> เออ แบบนั้นแหละ กูชอบ นั่นแหละ <laughs> หลอกตูดกูไม่ได้สำเร็จหรอกอีเวน หลอกตูดกูไม่สำเร็จหรอก ยิ่งหมดยากต้องยิ่งใส่รองเท้า ก็ต้องยิ่งเสริมรองเท้าเข้าไปใหญ่อีก โอเค แบบนี้มึงก็เปิด โอ้โห หูดีมึง ถ้าหูดีมันก็คือ มันต้องมาทางนี้ กูจะได้ออกมาทางนั้น ไม่ต้องถูกแฉลง โอเค เดินมาทางนั้นแหละ อ่าฮะฮะ แม่เดินเมินกูเลย ไรเวน มึงกล้าเดินเมินสิกูเหรอ โอเค มึงอยู่ไกลขนาด นั่นแหละ กูถึง กูถึงบอกแล้วไง กูถึงบอกแล้วไงมึง มึงอย่าใกล้กูมากเกินไป มึงอย่าใกล้กูมากเกินไป ไม่งั้นมึงต้องเจอดีเพราะกูแน่ มึงต้องเจอดีเพราะกูแน่ๆ เออ ผมก็เล่นเก่งอยู่หรอก หมด หมดปกติยังเล่นเก่งหรอก แต่มันต้องเร็ว มันต้องใส่รองเท้าช่วยวิ่งเร็ว มันถึงจะ อยู่ อยู่แบบ อะไรมันถึงจะอยู่ทรงได้อะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้แบบเท้าวิ่งเร็วจ้างเราก็ตายพอดี เพราะว่า ตายเปล่าๆ ก็คือตายเปล่าไปเลย อันนี้ลิ้นชัก อือหือ กุญแจมันอยู่ในห้องน้ำเก่าหรือเปล่า น้ำเก่าอาจจะเป็นอี โอ้โห มันอยู่ในสถานที่อยู่ที่มันตาย มันพอดีด้วย เฮ้ย นี่กูต้องมาลำบากใจเพราะมึงใช่ไหมเนี่ย ตรง ตรงนี้ใช่ไหม อือหือ มันก็มึง แบบนี้คือคือมึงก็เดินไวเลย ละสิ ใช่ไหม แบบนี้มึงก็วิ่งเร็วใช่ไหมเนี่ย อือหือ ยิ่งหมดยากทุกคนผมจะแจ้งว่าอย่างหนึ่งว่า ยิ่งหมดยากเนี่ย ยิ่งต้องใช้รองเท้าเร็วยิ่งเยอะ เดิมด้วย ตัวปิดออก โดดเหมือนเดิม นั่นแหละ นั่นแหละ มาทางนั้น เดี๋ยวเราต้องไปหลอกล่อตรงนั้นทีหนึ่งเพื่อแบบ หลอกล่ออะไรฮะ ฮะมึงอยากหลอกล่อกูอะไร <laughs> ถ้ามึงเห็นมึงก็ต้องรู้แล้วล่ะนะแม่ชีจ๋า อือหือเดินเร็วเหลือเกินนะ นั่นเห็นไหมมันเดินเร็วมาก นี่แฟนมาหรือแฟน มาทางนี้ โอ้โหมึงมาเร็วเหลือเกินนะอีเวน มึงมาเร็วไปปะเนี่ย มาเร็วไปปะเนี่ย รองเท้าหายซะงั้นทุกคน โอ้โหมึงไม่สนกูอีก แหมไม่สนก็ดีไป แต่อย่าเพิ่งวางใจมันว่า จะ มาเชียวนะ เพราะมันเนี่ย หลอกล่อเราโคตรเก่ง ยิ่งมันเอา ไปชิดนี่ยิ่งใกล้เข้าไปอีก โอเค แบบนั้นแหละ นั่นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละโอเค กูจะไปดูรองเท้ากูก่อน รองเท้ากูอยู่ไหน มันติดเพดานหรือเปล่า อือหือ ไม่สไตล์โคตรเดินเร็ว โอ้โหมึงเดินเร็วมากอีเวนเอ้ยกูเดิน แทบเดินไม่ได้ โอ้โห เออ มันเป็นอย่างนั้นแหละกูชอบอีเวน โอ้โหรีบเดินรีบเดินก่อน รีบขนาด ข้างหลังอยู่ ด้านหลังกูเลย อยู่ด้านหลังกูเลย ปีดเอ้ย ด้านหลังกูเลย อยู่ด้านหลังกูแล้วอีเวนเอ้ย โอ้ยโอ้ย มึงเดินไกล โอ้โหทุกคนสะดุ้งไหมทุกคนสะดุ้งไหม มึงมึงต้องถูกในรอบนะห้องเลขานุการที่กูเคยผ่านมาตรงนี้แล้ว อือหือรีบ รีบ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  รีบเกินไปหน่อยทุกคน เอาน่ะรีบเกินไปก็ดีเนาะ <laughs> สะดุ้งตรงนั้นเลย <laughs> โอ้โหสะดุ้งทางนั้นเลย น่าตลกขำไปปะเนี่ย อืมต้องไปเอากุญแจเหลืองใช่ไหมเนี่ย เออ มันกุญแจเหลืองมันจะมักจะอยู่ทางนี้ เสมอเลย เปล่าวะ ไม่จริงนะ มันจะอยู่ตรงนั้นได้ยังไง โธ่ แต่ว่าต้องเอากุญแจไปก่อน เอามาวางไว้ตรงนะ แล้วก็รีบหลอกล่อมันกลับไปที่ห้องเดิมของมัน แล้วก็รีบระเบิดบูมตรงทางด้านห้อง ด้านบนมันของมันนั่นแล้ว รีบใหม่ รีบเดินเร็วๆทุกคนรีบเดินหน่อยรีบเดินหน่อย น้องชีมันเดินตามหลังมาหรือเปล่าเนี่ย อย่า อย่าเชียวนะ อย่าเชียว จริงๆเขาเอาพี่เชียวกับพี่แชมป์มาเป็นตัวหลักที่ผมทำเล่นเลยเนี่ย หืม เอาเรื่องว่ะ เออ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 เฮ้ย แบบนี้มึงก็ต้องได้ยินเสียงมันแล้วนะมึงรีบฟื้นอีเวน นั่นแหละ ทุกคนได้ยินเสียงแบบมันฟื้นไหม ก่อนมันฟื้นอ่ะ ทุกคนเคยสังเกตไหมว่า มันจะเป็นกองเลือดสูงสูงขึ้นมา สูงขึ้นมา มันเป็นตัวที่ที่นั่น มึงเดินไวมากเลยอีเวน แค่ได้ยินเสียงมึงก็ได้ ถึงไกลหลายกิโลเลยเหรอ <laughs> เดินแบบนั้นแหละ ดูแผนนารีพิฆาตของกูบ้างเลย แล้ว มา เออตรงนี้แหละ เหมือนนั่นแหละถูกแล้วมาทางนั้นถูกแล้ว เดินมาทางนั้นถูกแล้ว อืม <laughs> นั่นแหละเดินทางนั้นแหละ มาทางนี้ มาทางนี้ เวนไอ้ยอม ย่อตัวมาหน่อยไหม ไม่มั้ง ไม่ต้องไปย่อตัวมันก็ได้ แล้วก็เดินมาเองแหละ โอ้โห มึง เดินกลับมา เฮ้ ฮัลโหล อืมไม่มีใคร ใช่ไหม ใช่ไหม ฮัลโหล ได้ยินกูพูดไหม หืม แม่ชีมึงไม่ยิน โอ้โหแม่ชีมึงรีบหนีเลยเวนเอ้ย หลอกล่อมาหลายรอบอีก รีบเดินมา เร็วๆเลยมึงรีบเดิน แค่นี้มึงก็ได้ยินเสียงกูแล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อนทุกคนให้เรามันให้มันมาทางนี้ก่อน โอเค <coughs> หลอดไปทางนู้นด้วย โอเคมึงรอรอมึงโดนทางนู้นก็ได้มั้ง ทางนี้ก็ได้มั้ง <laughs> อุ้ยเฉียเอ้ยมึงกูโดนปักโอ้โห พูดไม่ไหวเลย อืม ไม่ไหว อืม อืม แน่จริงมึงรีบมาเลยเวน โอ้แบบนี้กูตบคว่ำเลย แค่นี้หูมึงไม่ได้กินเลย โอ้โห แบบนี้กูไม่ได้แล้ว โอ้ยตาย อืม นั่นแหละ มันมันถูกเลยถูกเลย อืม มึงไม่ต้องเปิดประตูมาก็ได้มั้ง มึงไม่ต้องเปิดประตูขนาดนั้นก็ได้มั้ง ขอร้อง มึงไม่ต้องเปิดประตูขนาดนั้นก็ได้มั้งโธ่เอ้ย โอ้ เดินทะลุประตู มึงเคยเห็นมึงมึงไม่เคยเห็นคนมันไม่ทะลุประตูไม่ ไม่เห็นมึงมึง โอ้ย มามาทางนี้ มาทางนี้ ตรงนั้นแหละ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  นั่นแหละ มึงโดนเอี้ยวทั้งนั้นเลยนะ อืม นั่นแหละมึงเดินเอี้ยวตรงนั้นแหละถูกแล้ว เดินเอี้ยวตรงนั้นมึงถูกแล้วไม่ใจ เอ้ย เราจะทำไมต้องมาเดินหลอกล่อห้องสมุดรู้ไหมครับทุกคน เดินตรงนั้นน่ะมันถูกแล้วทุกคน มันถูกแล้ว โอเคมึงรีบเดินมา เดี๋ยวกูจะพยายามหลอกล่อมาทางนี้แล้วค่อยไปวนในห้องครัว โอ้ยห้องครัวอะไรแล้ว มาทางนี้มาทางนี้ โอ้โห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  แหม อืมแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยมึงต้องมาโดนแบบนี้เลยเหรอไง ฮะ มึงมาทางนั้นหรือไงอีเวน อือหือเปิดทางนี้ ปิดทางนี้แล้วก็ไปเปิดทางนู้น อือหือ โอเคแบบนั้นแหละทางนั้นแหละกูมึงพูดถูกแล้ว อุ๊ย มาทางนั้นแหละมาทางนั้น <laughs> เดินตรงนั้นแหละงงมากไหม อย่าเดินทางนั้นโถ่เอ้ย มึงก็ตายพอดีแบบเปล่าละอีเวน โยนข้าม โอเคโดนโยนข้ามไป โอเคแล้วเนาะ มาหาประตูเลยดิ รถยนต์เลยดีกว่า มาปะมา โอเคเดินตรงนั้นแหละถูกแล้ว โอเคเรามาทางนี้นี่มันถูกแล้วเนาะ โอเค ตรงทางนั้นคือทางออกแบบทางประตูนะ เนี่ยเนี่ยทุกคนตรงนี้คือตรงนี้แหละที่บอกว่าเรามาทางออกตรงนี้คือตรงนี้แหละทำไม ที่ไม่เดาไม่ผิดแน่ มา โอเคมันไปซ่อน เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นที่ซ่อนอีกที่หนึ่งก็ได้แต่มันดูโอ้โหมันมาแล้ว โอ้โหมึงรีบมาเหลือเกิน อือฮึซ่อนแบบนั้นเดิมมาแหละถูกแล้ว ซ่อนแบบนั้นน่ะถูกแล้วโถเอ้ย ปรากฏว่ายกเลิกการซ่อนเด็ดขาดนะ โอเค รอนนะโอ้โห โหก็หนดเอ้ย เมื่อไหร่มึงจะได้รีบมาสักทีเวน โอเค สองมาผ่านไป กองที่สามก็ผ่านไปแน่ๆ โอเค โอ้ย ปิดประตู อือหือมาย้ายมาทางนี้เหมือนเดิม เออโถเอ้ย แค่ภาษาจิ๊บจิ๊บจ้อยๆแค่นี้มันก็ยัง ทำเป็นเมินเฉยกูอีก โอเค นี้มันก็จะสี่ทุ่มพอดีเลย แต่ยังไงสี่ทุ่มก็ไม่นอนนะจ๊ะบอกให้สี่ทุ่มก็ยังไม่นอน <laughs> สี่ทุ่มก็ยัง สี่ทุ่มก็ยังไม่นอนนะจ๊ะเออเฮ้ เร็วหน่อยเถิด อีแม่ชีว่าตึงตังอีคอเลสเตอรอลเดินได้ผมก็เป็นอีกคนนึงแหละแต่ผมเป็นเด็กชายนะ ไม่ใช่เด็กอ้วนเด็กชาย โอเคในเสื้อผ้าที่มันสุกซักไปแล้วไป เหลือแค่เสื้อผ้าที่เป็นแม่ชี อะไรแบบเนาะ โอเคกองที่หนึ่งไปแล้ว กองที่สองก็ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว กองที่สามก็ผ่านไปแล้วเด้อกองที่สามก็ผ่านไปแล้ว กองที่สามผ่านไปแล้วนะ จนได้ยินเสียงหยุดเดิน โอเค งั้นรีบนอนนะ กูจะรีบเข้าไปโอเค แสดงว่าโหมดปกติก็ถือว่าทำทำดีใช้ได้เลย นะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนหมด สำหรับ ความสนุกของเกมนี้เป็นไงบ้างครับทุกคน ถ้าชอบก็กด ก็กดไลค์เนาะทุกคน แล้วก็ฝากคลิปนี้ในวัน ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคน โอเค นี่ก็คือ อี พี สิบเจ็ด แล้วครับ บาย งั้นก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน